สวัสดีครับผมพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมตั้งบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ
ฝากเป็นโฆษณาให้ประวันนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณ พ่อแม่ขอบคุณ FC ต่างประเทศสุผู้สุคนและ FC ใน ทุกทุกคนเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจ ทีมหลังบ้านเนาะค่ะ เล่นอีหยัง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ บักโดสิเล่นน้ำ โดว่าแต่อีหยัง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดิดู
ดูดีใจ ดูได้เมียครับผมเดี๋ยวต่อเช้า แม่น้อยกับพ่อเอก ให้ลุงเดีย กับป้านางไปข้อเมียหาดู ไปรับเมีย ไปข้อ ทีมรถตู้ก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับ พร้อมออกเดินทางนะครับ ไปบุรีรัมย์นะครับคืนนี้ ไปบุรีรัมย์ ดีไม่น่าต่อไรแล้วครับผม ก็มาก็เกลือนครับ ต่อเข้าไปก็เงียบ เหมือนเดิมแหละ แต่ก็ไม่เคยเงียบกับ FC ครับเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยอยู่เรื่อยเลยครับผม ไม่เคยเงียบกับที่นี่ ครับผม ก่อนออกเดินทางครับก็พอดี FC มาพอดีครับผม แม่น้อยตอนรับอยู่นะครับ
โอ้ยพวกนี้ไปซอยงาน
อ๋อ ก็มาแต่ช่วยงานครับผม แม่น้อยจะเล่นกับดุกดิก <laughs> ดูมาอีกแล้วอิจฉา <laughs> ดูนี่แน่นอนจริงครับ <laughs>
ดุกดิกดุกดิกดุก
<laughs>
ไม่ยังเลยเพิ่น
เอออืมอืม
เมื่อย มันบ่ทนเว้า
อืม
เอาเบอร์เถียงมา
อืมอืม
เถียงเฮ็ดหยัง
<laughs>
เสียงมันน่ารัก
เสียงน่ารัก
เถียงเฮ็ดหยัง มา ให้บ่เถียง เถียง ดูเด็ก ไป ไปไปไป มา ดูเด็ก ดูเด็ก
<laughs> อืม
มันเป็นกระบองเพชรใช่ไหม
ใช่อันนี้ต้นกระบองเพชร
ต้นกระบอง
อืมอืมอืม อืม
ย่านทั้งอยากเล่นทั้งย่าน
อืม
โย <laughs> สะดุ้ง ดุกดิก ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อืม
ดุกดิก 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 เฮ้ยมาได้ เฮ้ยไป อะบ้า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  ขอมือขอมือขอมือ ขอมือ ขอมือ <laughs> สายตา
<laughs> เถียงเถียง อืม
เจ็ดโมมันเจีย ก็มันพา ตัวปลายังนะ โว้ย
แม่วางไว้มันจิเห่า
ไว้มันสิกัด จะตุ้มกีทา อ้อยจีตามเกือด ไอเมียนกำเนิดกึดแกรัวสี โอ้ โอ้ย
น้อยหยอกกับดุกดิก ดุกดิกหายไส้เลยครับ มันไม่รู้มันก็ไม่ได้หายอะไรแล้วครับก็ตามครับผม ตามแม่น้อยว่าตัวอะไร <laughs> เสียงยังดังเตือนอยู่ครับ ตัวอะไรเอาไหมน้องเล่น ก่อนออกเดินทางนะครับแม่น้อยก็หยอก <laughs> เล่นกับหมูนะ หมูอ้วน <laughs> ก็ไม่เคยเห็นเสียง ไม่เคย หาย <laughs> เที่ยงทุกคำเลย นิสัยก็แหละก็เที่ยงทุกคำ เอากับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแก่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม มู่ยังโวยวายมือไม่ยึด เสียงยังดังอยู่ครับยังโวยวายโวยวายไม่ยึด
โอ้ยยังเรามาเถียงแม่บ้านี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม